เอาไอทำอะไรอยู่อะ
พอดีว่าเราเพิ่งทำเวรเสร็จอะว่าจะเอาขยะไปทิ้ง
เหรอคือโจฝากมาบอกว่ามีเรื่องจะคุยด้วยอะ
อ้าวเหรอโจอยู่ไหนเหรอ
ก็รออยู่สแตนนู่นอะ
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปหาโจก่อนนะ
โอเคบ๊ายบาย
ไป โจ พอดีเราไปทิ้งขยะมาเลยมาช้า เห็นอุ้มว่ามีเรื่องจะคุยด้วยอะไรเหรอ
ก็น่าจะ
เออเห็นอุ้มบอกมีเรื่องจะคุยด้วยอะเรื่องอะไรเหรอ
อ๋อเรื่องรางวัลจากอาจารย์นะเพราะว่าที่แกสอบได้ไงอาจารย์บอกว่าจะให้แต่ว่าตอนนี้อาจารย์ไม่ให้แล้วเพราะว่า ทางแบบทางบ้านของอาจารย์มีค่าใช้จ่ายเยอะก็เลยคิดว่าจะสละสิทธิ์
โอ๊ยไม่เป็นไรเราไม่ซีเรียสเราก็ให้แม่ใช้ตังค์ส่วนนั้นก็ได้เดี๋ยวเราสอบได้ที่หนึ่งเราก็ภูมิใจแล้ว
อืมโอเคก็ดีเหมือนกัน ยินดีด้วยนะ
อืมขอบคุณมากนะ มีแค่นี้ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่มีแค่นี้แหละจะกลับไปไหม
ใช่พอดีเพราะเราต้องไปทำธุระต่อ
เอ้ยงั้นเรากลับได้เลยโอเค
เออเดี๋ยวแกกลับก่อนเลยก็ได้อะไอ
เราจะเข้าห้องน้ำก่อน
อ๋อโอเคงั้นเจอกันนะ
โอเคบ๊ายบายฮัลโหลอุ้มแกอยู่ไหน เดี๋ยวเราไปหามีเรื่องจะคุยด้วยนิดหน่อย
โอเครออยู่หลังตึกนะ โอเค
อุ้ม
ว่าอะไรอ่ะมีอะไรอ่ะ
เรามีเรื่องจะคุยด้วยเกี่ยวกับรางวัลแล้วก็เรื่องของอาอาย
อือฮึ
คือว่า คือฉันไม่บอกอาอายว่าอาจารย์น่ะเอาเงินไปใช้เรื่องส่วนตัวหมดแล้ว คือสุดท้ายอาอายก็เลยต้องสละสิทธิ์แกคิดว่าดีไหม
ก็ดีนะในเมื่อแกไม่ได้อ่ะก็ไม่ต้องมีใครได้
จริงงั้นเราทักบอกแม่เลยไหม
ก็ดิ